Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมมาที่เกาะลอยนะครับนี่คือเกาะลอยนะครับเรามาทำอะไรหรือ <laughs> มาตกหมึกเออมาตกหมึกนะครับบังเอิญนะครับเราบังเอิญเจอมี เอฟ ซี นะครับขับตัว KTM สองร้อย มานะนี่เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
อ๋อชื่อโอมนะครับเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับก็เป็นมิตรภาพ biker นะครับนี่ก็เจออายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกครับ
อ๋อพี่สามสิบสอง
เอ้ยยังไม่แก่พี่ ห่างห่างกันไม่มาก
เฮ้ยหัวใจพี่ยังวัยรุ่นอยู่นะ
ห่างกันไม่มาก
นี่เออเรียนอยู่ อี เทค เนาะใช่ไหม
ครับ เรียนอยู่ดีเทค
ก็คืออยู่ใกล้บ้านผมเลย อี เทค คือวิไล อี เทค ที่ชลบุรีนะครับเป็นวิไลที่เราวัยรุ่นอ่าวัยรุ่นเรียนกันเยอะมากเราจะมาดูรถน้องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัว เค ที เอ็ม เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นคันแรกอันนี้คือคันแรกพี่เลยนะคันแรกที่พี่เคยเจอ
คันแรกเหรอ
เค ที เอ็ม แล้วได้มาจับแต่เห็นเนี่ยขี่ผ่านเห็นอยู่
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเห็นแล้วมาจับอย่างเงี้ยคือคันแรก
ครั้งแรก
คันแรกเลยเพราะว่าหาดูยากมากนะครับตัวนี้เป็น
ในชลบุรีแทบไม่มีครับ
เค ที เอ็ม สองร้อยเนาะออกที่ศูนย์ไหนครับ
อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมซื้อมือสองมา
อ๋อซื้อมือสองมาเหรอ
ผมซื้อมือสองมาแต่ถ้าแต่ถ้าแถวนี้ศูนย์มันก็มีแค่พัทยาที่เดียวครับ
มือสองมาเท่าไหร่ อืม
ได้มาสามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดอืม
เพราะว่าราคามันตก
ราคาเต็มเท่าไหร่
ราคาเต็มประมาณ ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนตอนปีสองพันสิบห้าพี่ ประมาณแสนกว่า
อืมรถตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าเนาะ
ใช่ครับ
เค ที เอ็ม สองร้อยนี่ดูเพื่อนๆนี่ได้ยินว่าหายากด้วยสิรุ่นนี้
คนขี่น้อยครับ
ใช่ไหม
ส่วนมากไปเล่นสองห้าศูนย์กับสามเก้าศูนย์กันครับ
อืมส่วนมากไปเล่นรถตลาดกันเนาะตัวนี้ก็จะเป็นโครงโครงถักนะครับสไตล์
ใช่
เค ที เอ็ม ดิบๆหน่อยนะครับดิบมากถือว่าดูนี่มันเตะตานี่โครงถักตัวนี้นะครับเพื่อนมาดูนี่ตัวที่ผมชอบมากเลยนี่คือโครงถักของเขาสวยมากนะครับเป็นโครงที่ว่าดิบแล้วตัวนี้จะเปลือย fairing เลยนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของ เค ที เอ็ม นี่ถ้าเป็นตัว naked ก็คืออ่าซุปปลาดุกซุปเปอร์ดุก
ซุปเปอร์ดุก
ซุปเปอร์ดุกซุปเปอร์ดุกเออสามเก้าศูนย์หกอะไรก็ว่าไปผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่รถ เค ที เอ็ม อันนี้ท้ายท้ายเดิมเลยไหมครับเนี่ย
หาเดิม
เดิมครับ
เพื่อนมาดูท้ายโคตรเท่อะดูดิ
ดูเหมือนครอบเบาะแต่ไม่ใช่
เออมันดูเหมือนข้อเบาะมากแต่ว่าจริงๆมันคือเบาะนะเนี่ย
เบาะมันคือเบาะครับ
เบาะเบาะครับ
เนี่ยที่เห็นไม่ใช่ fairing ท้ายนะครับนี่คือเบาะทั้งลูกนะครับนั่งได้เลยนี่โอ้โห
เบาะนุ่มๆเลยครับ
ท้ายสวยท้ายสวยอดไม่ได้อืมไฟท้ายก็เดิมเนาะ
เดิมครับ
เดิมมาเลยครับ
โอ้ไฟท้ายสวยเพื่อนมาดูครับดูดิไฟท้ายเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟดูไฟท้ายหน่อยครับ
รถไม่ได้ล้างครับ
โอ้โห บรรยากาศเริ่มมืดนะครับ โอ้โหจีไฟเลี้ยวให้ดูหน่อยครับ
ไปเรียว
โอ้เนื้อไฟเลี้ยวอยู่นี่
ใช่ใช่
อ๋อ เบรกเบรกเบรกด้วยครับ นี่ สวยสวยสวยครับสวยสวย เรามาดูมิติตัวรถนะครับเรามาเปรียบเทียบมิติตัวรถดูนะครับ ว่าเอางี้เดี๋ยวให้โอมลองนั่งรถพี่ดูกันแล้วบอก feeling ดูอ่า มันจะต่างกันยังไง นี่นะเดี๋ยวผมก็ลองนั่ง
อืม
เค ที เอ็ม ดูมันจะเป็นยังไงครั้งแรกนะครับเพื่อนๆได้นั่ง เค ที เอ็ม นะครับนี่เรานั่งกันเอา ไปกลับบ้าน
คนละคันเลยพี่พี่เอาคันนี้กลับ
แลกกันเลย
เดี๋ยวผมเอาคันนี้กลับ
เฮ้ยหมอบ หมอบเนาะ
แฮนด์มันเหมือนจะใกล้เคียงกันนะพี่แต่มันต่างกันตรง
อืม
นี่แฟนที่มันสูงกว่านิดหน่อย
เออ แต่ว่าใกล้เคียงกันอยู่ใกล้เคียงกัน
ใช่พี่ลองขยับตูดหน้าถ้านั่งแบบสนามอะ
อ่า
แล้วพักเท้าขึ้นอะเอ้ยเอาเหยียบเอาเท้าขึ้นอะ
อ่า
แล้วลองหมอบดู curve มันจะได้พอดี
อืม
curve พอดี curve curve มันจะพอดี
โซ่สอบนะ อือ
ด้านนี้เป็นไง ก็ได้นะบอก
โอ้โห อุ้ยเบาะเบาะสูงกว่า ZX ยี่สิบห้านะพี่ว่านะ
ตูดมันโด่งพี่
ใช่ตูดมันโด่ง
ช่วงตูดมันโด่ง
มันจะดูสปอร์ตกว่านะครับ มันจะดูสปอร์ตกว่าก็คือแฮนด์เนี่ย เพื่อนๆมาดูนี่แฮนด์ แฮนด์ก็คือตัวเดียวกันกับแผงคอนะครับ ตัวแฮนด์นะครับก็คือมันจะเป็น support มาอยู่กับแผงคอเลย อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น เค ที เอ็ม นะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่ได้เคยเห็นหรอกตัวจริงคือหายากมากส่วนมากจะอยู่ตามเมืองใหญ่ๆนะครับถึงจะมีนะครับแถวบ้านนอกก็ไม่มีครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นคันจริง อือหือเดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงเลยได้ไหม
ได้ได้
Run ครับ run
กดกด off run พี่มันเป็นอย่างนี้
ฮะ
off run เปิด off run ครับ
ถ้าไม่เปิด off run มันหน้าจอไม่ขึ้นพี่
มันต้องปิดก่อนไหมนี่ off run เนาะ
ครับ
อือหือดูดูดูหน้าจอ ขนาดหน้าจอยังสีส้มอ่ะเนี่ย เค ที เอ็ม อ่ะ
มันมีสองเฉดพี่
เหรอ
ถ้าถ้าเป็นตอนเช้าเช้าแดดจ้ามันจะเป็นสีสีเทาธรรมดา
อ๋อมันจะเปลี่ยนสีด้วย
ใช่ใช่
อุ้ยแจ๋วอ่ะตัวเนี้ย มาฟังเสียงครับเพื่อน
ท่อออกง่ายนะท่อท่อท่อ
อันนี้อันนี้ท่อผ่าไหม
ท่อเดิมครับ
ท่อเดิมครับ
ท่อเดิมมันเป็นท่อสูบอยู่แล้วพี่
ท่อมา เหรอ
ใช่ใช่คือเดิมๆพร้อมลงสนามเลยอะพี่
อ๋อมันเป็นรถที่แบบว่า มันก็สไตล์สนามเลยเนาะ
ขึ้นมานี่ครับออกออกนี่ครับ
ใช่ใช่
เบิ้ลได้ไหมลองเบิ้ล
ได้ครับเสียงมันไม่ดังมาก
โอเคเพื่อนๆนิดหน่อยหอมปากหอมคอนะเฮ้ยมืดว่ะมันจะมองเห็นไหมเนี่ยได้อยู่ไหม
ได้
คือ มันน่าจะออกตัวดีกว่า ZX ยี่สิบห้าแน่ๆเทียบที่พี่ดูกี่สูบคันนี้กี่สูบ
หนึ่งสูบลูกโตครับลูกแปดสามอ่ะ
หนึ่งสูบลูกโต โอ้โหหนึ่งสูบลูกลูกหนึ่งสูบสองร้อยซีซี ตัวนี้ถ้าเอาไปวิ่งกับเอ่ออะไรนะงูจงอางอะไรนะ
หมูจงอาง
จีอาร์ สองร้อย อาร์ น่าจะสูสีไหม
เกียร์เกียร์แรกผมก็ไปแล้วพี่
เหรออันนี้ดิบกว่าใช่ไหม
เกียร์ถ้าออกเกียร์ออกตัวเกียร์หนึ่งอะหน้าลอย
โอ้โห
แล้วขนาดเปลี่ยนเกียร์ยังลอยเลย
ต้องลองแล้วเดี๋ยวพี่ลอยลงน้ำเลยนะ <laughs> โอ
ปลาดุกนี่ไงคืนสู่ทะเล
้ อืมเอาปลาดุกลงทะเลเลย โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูรอบๆนะครับ โอ้มันบรรยากาศยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆดูมิติตัวรถนะครับดูด้านหน้าเพื่อนๆดูด้านหน้าก่อนเลย ทรงใกล้เคียงกันมากนะครับตัวนี้ก็สองร้อยสิบซีตัวนี้สองร้อยซีถือว่าเป็นรถที่
แต่
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะครับถือว่า
ใกล้เคียง แต่หน้าตอนนี้มันดูหมอบกว่า
อ่าตัวนี้จะดูหมอบกว่า แบบรูปทรงจะออกสนามกว่าสปอร์ตกว่านะครับ โอ้โหดูด้านข้าง
ไฟหน้ามันเป็นเอกลักษณ์
ค่ายเขียวมาเจอกับค่ายส้มนะครับที่เกาะลอยศรีราชานะครับ ดูท้ายมาดูท้ายนี่ โอ้โห ZX ยี่สิบห้า ว่าท้ายหล่อๆแล้วมาเจอท้าย เค ที เอ็ม ดิ มีหนาวอ่ะดูดิ ท้ายนี่แหลมแบบสนามมากคือท้ายแบบโคตร
รอๆเลยครับ
racing อ่ะ อือหือ เนี่ยชอบตรงเนี้ยชอบที่ว่าเบาะสวยมากนะ
มันเหมือนนิ่มนะแต่ไม่นิ่มนะพี่
เบาะเบาะท้ายอ่ะ เออเหมือน
ถ้าถ้าของจริงๆอ่ะมันนิ่มช่วงนี้
แต่ก็นั่งสบายอยู่นะ
อ๋อจุดที่คนนั่ง
ช่วงนี้นิ่ม
แล้วก็เบาะใหญ่แล้วมันสวยบอกเลยว่าเป็นเบาะเดิมที่สวยมาก ทำมาเหมือนครอบอ่ะเหมือนครอบท้ายอ่ะ
แต่แต่ไม่ค่อยแต่นั่งไม่ค่อยอยู่นะ
มันเป็นเบาะ มันจะไม่หนุบตูด
เออ
นั่งแล้วมันไหลเข้าคนคน
มันจะ
อ๋อ
ขี่อะพี่
ไม่หนึบมันจะไม่หนึบ
ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างดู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 โคตรโหดอ่ะผมชอบมากตัวเนี้ยไฮไลท์เลย
ความดิบ ความดิบ
โคตรดิบ ดู swing arm ครับ swing arm แบบอ่า ทำเป็นเพื่อไล่เบานะครับตัวนี้ swing arm เป็นอลูมิเนียมไหมครับ swing arm
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่
น่าจะอลูมิเนียมเนาะ
น่าจะรู้
น่าจะอลูนะ ถ้าเหล็กมันจะดังเล็ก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  <laughs> โอ้โห คันนี้น่าจะหน้าลอยบ่อยใช่ไหม
ลอยบ่อยพี่เกียร์เกียร์หกยังมี
<laughs>
torque อยู่เลยพี่
โอ้เกียร์หกยัง torque อยู่เนาะ top speed เท่าไหร่ครับ
top speed ร้อยสี่สิบอะแต่แต่ไมล์มันแข็งนะพี่ถ้าไปเทียบกับตัวร้อยห้าสิบอะอย่างเจ
ที่เคยลองอ๋อร้อยสี่สิบ ไม่แข็ง อ่า
ได้กับ ซี บี อาร์ เจ ได้กับ ซี บี อาร์ วิ่งอยู่ร้อยร้อยร้อยห้าร้อยหก
เออ
ผมวิ่งอยู่ร้อยสามเจ็ดเพราะว่าไมล์มันแข็ง
อืม ร้อยสี่ร้อยห้าถ้าถ้าถ้านี่รอบสูงสุดเท่าไหร่นะ
รอบสูงสุด
หมื่นสอง
หมื่นกว่า
หมื่น
แล้วมันตัดที่เท่าไหร่ครับ
มันตั้งได้พี่แต่ถ้าแต่ถ้าเดิมๆ standard ประมาณเก้าพันรอบถึงหนึ่งหมื่นครับพี่
ชิปไลท์ตั้งชิปไลท์ พี่ยืมไปเหรอ
อ๋อตัดที่หนึ่งหมื่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ประมาณนี้
อ๋อดูดลูดรถรถสูบเดียวคือว่ารอบไปสูงมากนะ ตัวนี้กี่แรงม้าครับ spec sheet
ยี่สามสิบสี่สิบได้เอ้ย
ยี่สิบ
ยี่
สามสิบไหม
สามสิบ
ยี่สิบถึงสามสิบได้ประมาณนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม ยี่สิบกว่าๆตีไป
อืม
เราก็ ไม่เคยเห็น เค ที เอ็ม ก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับน้องก็ซื้อมือสองมาก็เลยไม่ได้ศึกษาเข้าไปลึกนะครับเราก็เอาที่เห็นก็คือรูปทรงข้างนอกนี่แหละ
ไฟกับจีเอ็กคือหูดับตับไหม
อ่า <laughs> โอเคครับเพื่อนๆมันก็แดดก็ลงแล้วครับมืดแล้วครับตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มก็ ผมกับน้องโอมนะครับ ก็ มิตรภาพที่ดีนะครับ ชาวสองล้อ biker ด้วยกันมาเจอกันก็ทักทายกันนะครับ ก็เลย
ครับ
ขอน้องเขารีวิวนะครับ มาเจอ เค ดี เอ็ม สุดหล่อเอ่อพักที่ไหนพักที่ไหนครับ
<laughs> เออผมอยู่สวนเสือครับ
สวนเสือศรีราชาอืมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
การรีวิวมิติตัวรถของเอ่อตัว เค ที เอ็ม อ่าสองร้อยนะครับ แล้วก็ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ก็ดูมิติตัวรถคร่าวๆนะครับ ก็จะมีพรีเซนเตอร์ เยอะแยะหลายท่านนี่เป็นทีมงานนะครับ
ไม่ได้เอารถมาครับ
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดทุกอย่างที่มีนะครับ กดไปลงไปเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story นะครับสำหรับผมกับโอมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ